ทุกคนก็บอกนะอนุทินต้องเป็นนายกแน่เลยอยู่ตรงเนี้ยเป็นพรรคก็เรียกนะ พรรคที่
มีน้ำหนักการต่อรองสูง
ตัดสิน พรรคพรรคตัดเชือกอ่าจะบอกลุงลุงป้อมครับผม
อ่าอ่า
เอานะขอเป็นสัก ครั้งหนึ่งเถอะจะได้มาเป็นรัฐบาลลุงป้อมจะเอาอะไรก็ได้ผมคิดถึงประเทศและคิดถึงประชาชน
ค่ะ
ผมเป็นนายกได้แต่รัฐบาล ruling ได้ไหม govern ได้ไหม ใครที่จะถอนตัวจากรัฐบาลมาเพื่อบอกว่าโอเคถอนตัวมาแล้วเพื่อเพื่อจะไปเป็นนายกเลยเนี่ยมันมันคงไม่ใช่ ผมก็พูดชัดเจนแล้วว่า ถ้าผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยผมสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือมาจากการเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็มาจากนโยบาย ที่ผมหรือพรรคของผมเนี่ยได้นำเสนอให้พี่น้องประชาชน นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าจะเป็นนายกผมก็พูด ไป ขั้นหนึ่งก็คือ ผมก็จะต้องเป็นพรรคที่
เสียงข้าง
มีเสียงมากที่สุด
อืม
ในขั้ว ที่จะเป็นรัฐบาล
ค่ะ
เหมือนพรรคเพื่อไทยตอนนี้
อ
นะครับ
ืม
เพราะว่าในการเมืองทุกวันนี้ผม อย่าง ในสองครั้งที่ผ่านมานะครับการฟอร์มรัฐบาลที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะครับ ถ้าคุณเมย์จำได้ถ้าไม่มีห้าสิบเอ็ดเสียงของพรรคภูมิใจไทยตอนนั้นก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเอากันจริงๆทุบโต๊ะกันจริงๆแล้วจะจะจัดตั้งรัฐบาลจริงมีอะไรบังคับไหม
อืม
ถ้าผมบอกว่าผมต้องเป็นนายก
อืม
ทุกคนก็บอกนะอนุทินต้องเป็นนายกแน่เลยอยู่ตรงเนี้ยเป็นพรรคก็เรียกนะ พรรคที่
มีน้ำหนักการต่อรองสูง
ตัดสิน พรรคพรรคตัดเชือกอ่านะ
อ่าอ่า
ผมไปถามพลเอก ประวิตร ซึ่งเป็นผู้ที่ประสานงานในการฟอร์มรัฐบาลในตอนนั้นว่ามีสักคำไหม
อืม
ที่จะบอกลุงลุงป้อมครับผม เอานะขอเป็นสัก ครั้งหนึ่งเถอะจะได้มาเป็นรัฐบาลลุงป้อมจะเอาอะไรก็ได้ไม่มีเลย
ค่ะ
ผมรู้รู้สถานะ แล้วก็ความเหมาะสมดีแล้วก็ที่สำคัญสุดคือ
อืม
ผมคิดถึงประเทศและคิดถึงประชาชน
ค่ะ
ผมเป็นนายกได้แต่รัฐบาล ruling ได้ไหม govern ได้ไหม
อืม
ไม่มีทาง
เพราะว่าเป็นเสียงที่ไม่ใช่พรรค
ประเทศชาติก็จะเสียหาย
เสียงมากข้างมาก
ประชาชนก็จะเสียหาย ไอ้ตัวพวกผมเสียหายช่างมันเถอะ นะครับ แต่ว่าประชาประเทศกับประชาชนนี่เสียหายไม่ได้
อืม
พอมาครั้งที่สอง ก่อนที่จะมีการข้ามฟากข้ามอะไรก็แล้วแต่ตอนที่ตั้งรัฐบาล เพื่อไทย กับอีกหกพรรคเจ็ดพรรคเนี่ยนะครับที่ที่ที่ท่านเศรษฐาเป็นนายก ถ้าไม่มีพรรคภูมิใจไทยเขาตั้งไม่ได้ครับตอนนั้นนะ อ่า พอพอพอ เขาถึงต้องเอาพรรคประชาธิปัตย์พรรคอะไรเข้ามารวมเยอะอ่าเพื่อ เพื่อ ให้ไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งที่สามารถที่จะต่อรองอะไรได้ซึ่งเราก็เห็นเกมนี้อยู่แล้วล่ะ แต่ตอนที่ตั้งนั่นนะ นะครับ ประชาธิปัตย์ไม่ได้มาร่วมเพราะนั้น พรรคภูมิใจไทยไม่เอาก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ และมีคำว่าขอเป็นนายกไหม
อืม
ไม่มี นะครับยังบอกว่าขอดูกระทรวงเดิมด้วยซ้ำซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ตั้งกฎไปเองว่าไม่ให้ดูกระทรวงเดิม
อืม ค่ะ
อยู่มาสี่ปีแล้วต้องเปลี่ยน ในเมื่อ ในบริบทของการเมืองมันก็เลยมาเป็นไอ้มหาดไทยศึกษาแรงงานอว
ค่ะ
มันก็เป็นการ ตกลง ยินยอมของทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้ไอ้เรื่องของการเป็นนายกเนี่ยอย่างที่คุณช่อพูดว่าผมจะหวังเป็นเนี่ย ต้องต้องบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ในสภาสมัยนี้แน่นอน ถ้าเมตีความตามคำพูดของพี่หนู
สภาสมัยนี้นี่มัน เหลืออีกปีกว่าครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถามว่าถ้าจะเป็นนายกตอนนี้ นะ เสียงพอไหมล่ะเขาพูดเออมีพูดถูกนิดนึงเสียงเสียงก็ไม่พอใช่ไหมในซีกฝ่ายค้าน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถามว่าจะกลับไป กับเพื่อไทยได้อีกไหม
เออ จะได้ไหมคะ
ในสภาสมัยนี้มันจะไปได้ยังไงก็ดูดิเขา ออกมาขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็
แต่เขาว่า อืม
ข้อตกลงต่างๆก็ถูกเบรกไปคือมันมันมีอยู่สอง
ค่ะ
เหตุการณ์พอดีพอดีมันดันเกิดขึ้นพอดีจริงๆเราก็บอกเขาแล้วตอนที่เขาจะเอากระทรวงมหาดไทยคืน
ค่ะ
เราก็บอกเราเรารับไม่ได้ ก็ถ้าเกิดจะเอาคืนจริงเราก็คงต้องถอนตัว
อืม
แต่ถ้าถอนตัวแบบเงื่อนไขนั้นเราอาจจะรออีก สัก สองสามวัน สามสี่วันแต่พอดีวันวันนั้นมันเกิดขึ้นกับวันที่คลิปหลุดพอดี
ค่ะ
ตรงที่คลิปหลุดมาเนี่ยมันก็เลย เป็นเขาเรียกตัวที่ทำให้เราเอออย่างนี้ไม่ต้องรอแล้วสองสามวัน
อืม
ถอนตัวเลยดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเราก็รับไม่ได้ก็ตามแถลงการของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีจุดไหนที่ที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเรา จะมาหวัง อะไรนะยิงกระสุน
อืม
นัดเดียวได้ให้นกสามตัวนะครับไม่มี
ค่ะ
เรื่องของ เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าประเด็นเรื่องของยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสามตัวปริ่มเสียงปริ่มไม่เป็นนายกรัฐมนตรีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหวังผลว่าจะไม่ต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปตลอดสมัยประชุมนี้ถ้าเกิดสมมุติ
อ่าอันนี้
อะไรก็ตามพี่หนูขึ้นเป็นนายกอ่ะอ่าว่างั้นอ่ะ
ต้องต้อง
เออ
ต้องต้องบอกคุณเจ้าคุณเจ้าว่าคงคงว่างเกินไป
อืม
นะครับคิดคิดได้คิดได้เยอะยังยังไม่ยังไม่ยังไม่ลึก
ค่ะ
ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ คิดแค่ว่าออกมาก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อืม
นะครับแล้วก็ เมื่อมันมีเหตุอย่างที่ผมบอกใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่ แต่ในกรณีของเรื่องคลิปเสียงเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็รู้สึกว่าไม่สามารถไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ในสิ่งที่ท่านได้พูดออกไปก็มีแค่นั้นเองนะครับไม่มีวัตถุประสงค์เจตนารมณ์อะไรอื่นๆเลย
ค่ะ
นะครับ
พี่หนูถามจริงๆ ตอนนี้พี่หนูเป็นหนึ่งในแคนดิเดตแถวหน้าๆเลยนะ ที่สังคมคาดหมายว่าถ้าเกิดมีอะไรนายกลาออกต้องโหวตนายกใหม่พี่หนูจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือเปล่าทำไมคิดไหมคะว่าทำไมคนคิดอย่างนั้นทั้งๆที่พี่หนูปฏิเสธว่าอย่างที่อธิบายไป
การอย่างที่ผมบอกการที่ผมจะเป็นนายกหรือไม่นั้นเนี่ย นะครับ ต้องก็ต้องมาจาก เสียงที่ผมมี ถ้าถ้าเสียงที่ผมมีและสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เป็นเสียงที่มากที่สุดในขั้วรัฐบาล อันนั้นเราเราก็ พร้อมที่จะเป็นอยู่แล้วถ้าไม่พร้อมจะจะเป็นแคนดิเดตของพรรคได้ยังไงถูกไหม
อืม อืม
เป็นแคนดิเดตคนเดียวด้วยนะครับอย่างในแต่ในกรณีนี้ถ้าเกิดนายกลาออก
ค่ะ
ผมว่านายกคนต่อไปไม่ใช่เฉพาะผมหรอกใครก็ตามที่มาเป็นนายกเนี่ย มันจะเป็นเข้ามาในลักษณะ มัน ฉุกละหุกฉุกเฉินอะไรต่างๆไม่ควรที่จะคิดบอกว่าจะมา
เออ
บริหารประเทศใน ระยะยาวให้มันจบเทอมยังไงควรจะเข้ามาแล้วจัดการปัญหาปัจจุบันให้เรียบร้อยเพราะถ้า ถึงขั้นนายกรัฐมนตรีท่านปัจจุบันต้องลาออกเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีปัญหาเยอะแยะไปหมดแล้ว
อืม
นะครับมีประเด็น เรื่อง คลิปเรื่องสถานการณ์ชายแดนเรื่องงบประมาณเรื่องความเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ย แล้วถ้าสภาพแบบ เอ่อ มันจะต้องมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี ตัวพรรคเพื่อไทยก็ยังมีแคนดิเดตอีกคนหนึ่ง
อาจารย์ชัยเกษม
ท่านชัยเกษมอ่ะก็มันก็
แต่ท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพป่ะคะ
อันนั้นอย่าเพิ่งไปพูดที่คนเป็นนายกนี่พอจะเป็นนายกนี่โรคโรคโรคภัยต่างๆอาจจะหายหมดไปใน
อ๋อ
ในพริบตาก็ได้นะครับ ที่ลุงป้อมบอกอะ ใจบันดาลแรง
ใจบันดาลแรง
นะครับอันนั้นเราอย่าเพิ่งไป เราพูดตามหลักตามกฎหมายก่อน
อืม
แล้วถ้าขั้วรัฐบาลเดิมยังอยู่เขาก็ตั้งไปของเขาไปเพราะฉะนั้นผมก็ไม่คิดเหมือนคุณช่อ
อืม อืม
เพราะมันยังมีตัวเลือกอยู่ในขั้วนั้น
ค่ะ
แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงขั้ว เกิดคนบอกโอ้อย่างนี้พรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่อุ้ย ดูแล้ววิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นอยู่ขั้วนี้ต่อไปไม่ได้แน่สลับขั้วมาก็มาดูขั้วนี้ พอมาดูขั้วนี้ปุ๊บเนี่ย บันดันในตัวพรรค อะไรอ่ะพรรคประชาชนพรรคคุณช่อเนี่ย ที่คุณช่อเคยอยู่เนี่ยไม่ไม่มีตัวนายกอ่าคราวนี้ก็ต้องมาดูมีใครเหลือ
ใช่ อืม
มีใครเหลือแล้วรวบรวมเสียงได้หรือเปล่าเขาจะยอมหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ค่อยว่ากันตรงนั้นแต่ถ้ามันไปถึงจุดนั้นจริง แล้วมันดันมาที่ผม นะครับ ผมว่ามันจะต้องมี เงื่อนไข มันก็คงไม่ใช่นายกที่แบบ
เงื่อนไข
อ่า
อยู่ไปตลอดครบเทอม
เป็นนายกปกติอยู่ครบเธอโอ้เปลี่ยนข้างมาแล้วก็ทำเป็น เป็นอันนี้เป็นรัฐบาลใหม่แล้วก็อยู่กันต่อไปคงไม่ได้ละ
คงอาจจะจัดการแค่สถานการณ์ฉุกเฉิน
นะครับ เพราะว่าสถานการณ์มันมันคงมันคงย่ำแย่เต็มทนและก่อนที่จะไปถึงวิกฤตศรัทธามากกว่านี้ก็คงจะต้องมีเงื่อนไขมีเทอมทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บต้องยุบสภานะซึ่งมันก็เคยเกิดในสมัยท่านอานันท์ปันยารชุนเป็น นายกรัฐมนตรี เมย์ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ทันค่ะ
สามสิบปีก่อนท่านเข้ามาท่านบอกท่านเข้ามายุบจัดการเลือกตั้ง
ยังเป็นเด็ก
ได้ปุ๊บแล้วก็ยุบสภาซึ่งท่านก็ทำตามท่านเข้ามาแค่สองเดือนเองแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้ง
ถ้าเงื่อน
ก็สง่างาม
ถ้าเงื่อนไขนี้รับไหมคะพี่หนู
ถ้าประเทศมันไปต่อได้ นะครับใครๆก็ต้องรับครับ
ค่ะ
นะครับ อย่างอย่างยิ่งตัวผมถ้าเข้ามาแบบนี้มันก็ขัดกับสิ่งที่ผมเคยพูด
อืม
แต่ถ้าทำเพื่อให้มันจบ reshuffle ใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนยุบสภา
อืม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 
ก็ต้องมีคนมายุบสภา
ค่ะ
นะครับ
อืม
ภายในเงื่อนไขนี้ก็ก็ก็ต้องทำ